นี่เพราะเหตุว่าเราเคารพพ่อเราคือพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย แค่นั้นเอง เราอยากเห็นพ่อเรานี่โดดเด่นอยู่อย่างนี้สว่างไสวเป็นที่กราบไหว้ของไตรภพทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพ อันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคล หลวงปู่ใช้วันนี้เป็นวันเกิดของพวกเทวดาในหมู่โลกธาตุแสนโกฏจักรวาลดังที่เล่าให้ฟัง เสียงฆ้องเสียงระฆังที่เป็นทิพย์ดังกังวานขึ้นที่วัดป่าห้วยดิน สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นหลายอย่าง ก็ดังที่ลูกเห็น ไม่เคยพบไม่เคยเห็นแต่ก็เห็นแล้ว แต่สำหรับสำหรับหลวงปู่เห็นในป่าในเขานานแล้ว สิ่งนี้เสียงฆ้องเสียงระฆังเสียงสังที่เป็นทิพย์ เสียงกรีดร้องหวีดร้องของพวกเปรตที่ทรมาน เสียงเต้ซองสรรเสริญของพวกกายทิพย์ ในป่าในเขาเราได้ยินตลอด แต่เราก็คิดว่าได้ยินเฉพาะเรา ไม่คิดว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่าง เหมือนที่อยู่ในขณะนี้ที่วัดป่าห้วยดิน เสียงฆ้องเสียงระฆังที่เป็นทิพย์ก็ได้ยินกันหมด คนเต็มศาลานี่ สิ่งต่างๆก็ค่อยเผยออกมา จากหยาบไปจากละเอียด เข้ามาสู่หยาบ ส่งผลให้เห็น พอได้รู้เรื่องพระพุทธศาสนาทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ เรื่องพรหมโลกและเรื่องมหาปรินิพพาน จึงเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุด ในสถานที่มหามงคลวัดป่าห้วยดินถิ่นคนบุญ หลวงปู่จึงใช้วันนี้วันที่สิบสี่ธันวาคมของทุกปี เป็นวันเปิด โลกธาตุแห่งเทวดาที่เป็นวัน ครบรอบวันคล้ายวันเกิด จะใช้คำนี้ ให้เทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกจักรวาล เขาได้รับรู้ว่า ยังมี ผู้ที่ปกป้องพระพุทธศาสนาทั้งพระเถรเณรชีอุบาสิกาในสมัยปัจจุบันให้หอมทะลุดินทะลุฟ้าหอมทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพ หอมคุณศีลคุณธรรม หอมความอาจความหาญในการบรรลือสีหนาทตามธรรมตามวินัย เทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกจักรวาลจะได้แซ่ซองสรรเสริญสาธุการร่วมด้วยช่วยกันรวมตัวกันที่สถานที่มหามงคลวัดป่าห้วยดินทินคนบุญ วันที่สิบสี่ธันวาคม จึงเป็นวันมหามงคล เพื่อเทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลโดยถ่ายเดียว นั้นวันนี้ จึงเว้นเป็นวันครบรอบหรือวันคล้ายวันเกิดตามสมมุติแห่งโลกว่าเป็นวันเกิดหรือวันครบรอบวันเกิดวันคล้ายวันเกิด แต่ใช้สมมุติในที่หยาบๆแห่งทางโลกมนุษย์เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของเทวดาใช่ เพราะมนุษย์และเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิพึงดูแลกันโดยธรรม ช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยธรรมเหมือนในสมัยพุทธกาล เห็นไหมล่ะ วันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ ระดับไหนล่ะมหาบพิตรสกาเทวราชท้าวจตุมหาราชทั้งสี่เทวดาในหมู่โลกธาตุแสนโกจักรวาลคอยปกป้องพระพุทธเจ้า ทำลายศาสนาอื่นศาสดาอื่น เห็นไหมล่ะช่วยเหลือพระพุทธเจ้า ช่วยเหลือคณะสงฆ์ พระศิวลีจะไปเยี่ยมไอ้พระพุทธเจ้าจะนำคณะสงฆ์ไปเยี่ยมพระเรวัตสามเณรเรวัต เห็นไหมล่ะ ลัดไปทางนี้ใกล้แต่ไม่มีหมู่บ้านมีแต่อมนุษย์ พวกเทวดาเตรียมพร้อม ยกกองทัพมาเลย ปกป้องพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ใส่บาตรพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ แล้วด้านไหนล่ะ ถ้าเป็นพระป่าอยู่ป่าจะรู้ว่าเขายังคงเส้นคงวาอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมล่ะในปชีพระประวัติหลวงปู่ชอบธนสโม เขามาใส่บาตรหลวงปู่ชอบธนสโม นั่นเพราะศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเกิดแล้วเกิดแล้วเป็นอย่างนี้ นี่พวกเรามันไม่เห็นมันเห็นแต่ในตำรานี่ เปรตผีในใจก็ยังไม่เห็น ไม่ต้องไปพูดถึงเห็นธรรมะ เพราะขาดสติกายกำลังปัญญาเป็นอย่างนั้น มีแต่หลงนั่นหลงในเปรตในผีในใจของตัวเองแต่ไม่เห็นว่า เดี๋ยวนี้จิตใจตัวเองเป็นเปรตเป็นผีไงที่พูดเมื่อกี้ วันนี้จึงเป็นวันมหามงคล เป็นการ รวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของเทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาล แล้วเลยให้ลูกให้หลานที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา กำหนดวันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดโดยเอาจาเล็กจาใหญ่สุรชัยสุรชาติ เป็นผู้ริเริ่ม ในการที่ออกจากมิติละเอียดเข้าสู่มิติหยาบ ส่งผลให้เห็นว่าในสมัยพุทธกาลก็ไม่แตกไม่แตกต่างกัน สักยบุตรพุทธชิโนรส ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิถ้าสมบูรณ์บริบูรณ์ก็เหมือนในสมัยพุทธกาลเป๊ะเลยไม่มีข้อจำกัด อากาลิโก ไม่จำกัดกาลเวลา วันนี้จึงเป็นวันมหามงคล หลวงปู่หลวงตาพร้อมคณะสงฆ์ ขอให้เทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลที่เป็นสัมมาทิฏฐิพึงรับทราบ ประกาศก้องไว้ในไตรภพ ทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพ ให้เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิรวมตัวกัน หลวงปู่จะออกสงเคราะห์โลกด้วยธรรมด้วยวินัย ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ศีล ก็บริสุทธิ์สมาธิก็บริสุทธิ์ปัญญาก็บริสุทธิ์ เทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลพึงรับทราบ ถ้าพระไม่ดี อุบาสกอุบาสิกาไม่ดี มาหาเรื่อง ขอให้กลุ่มนั้น จงพินาศไป หลวงปู่ต้องการรักษาพระพุทธศาสนาให้สว่างไสวช่วงกึ่งพุทธกาล จึงจัดงานครบรอบ วันเกิดของพวกเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลที่เคยอุปัฏฐากปรนนิบัติพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ในสมัยพุทธกาลพุทธันดรนี้หรือพุทธันดรในกัปนี้หรืออีกกัปอื่น ตั้งแต่กกุสันโธโกนาคมโนกัจจโปและโคตโม ในกัปนี้ที่พระองค์เหลือพระอริยเมตไตร พวกเธอก็ยังอยู่เพราะมีอายุมาก ยังรู้ยังเห็นว่าในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ปฏิบัติแบบไหน จึงส่งผลออกมาให้เห็นในสมัยปัจจุบันหลวงปู่จึงใช้สิบสี่ธันวาคมทุกปี เป็นวันที่หลวงปู่กับคณะสงฆ์สาธุการกับพวกเธอที่เป็นเทวดาในหมู่โลกธาตุแสนโกฏจักรวาลที่เป็นสัมมาทิฏฐิด้วยพลังบุญที่เกิดจากอำนาจพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพไพศาลครอบโลกครอบจักรวาล ให้เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีชีวิตหมายถึงที่กำลังจะจุติเคลื่อนย้ายด้วยบุญหมด ขอให้บุญกุศลของหลวงปู่ที่สร้างอบรมบ่มบารมีมาสมบูรณ์ครอบสามแดนโลกธาตุพร้อมทั้งคณะสงฆ์ที่วัดป่าหิดิน ที่มีศีลบริสุทธิ์สมาธิบริสุทธิ์ปัญญาบริสุทธิ์ครอบไปในสามแดนโลกธาตุ ให้พวกเธอ พึงอยู่ในโลกของเทวดานั้น ต่อต่อต่อไป ด้วยพลังบุญพลังฤทธิ์ เดชอานุภาพเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ร่วมกันรวมตัวกันเป็นพลังใหญ่ เหมือนกับเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และก่อนเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่เป็นพละกำลังใหญ่เหมือนลุงกินน้ำทะลุ จักรวาลลงมาสู่โลกมนุษย์ หลวงพ่อต้องการให้เป็นอย่างนั้น เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกัน วันนี้จึงเป็นวันมหามงคล สิบสี่ธันวาคม ขอให้เทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีท้าวมหาพรหมท้าวสักกะเทวราชท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่พึงอยู่อย่างผาสุกเย็นใจ พลังจิตกำลังใจอยู่ในพระรัตนตรัยไม่เสื่อมคลอน ไม่คลายจากคุณงามความดีพึงปฏิบัติตนเป็นสัมมาทิฏฐิ รวมพลังให้ยิ่งใหญ่เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนากึ่งพุทธกาล ให้เขาได้รู้ให้เขาได้เห็นว่า